อืม
ฮะ โอ้ กินอะไรแล้วเนี่ยนะคุณนะฮะ
อาหารเสริมเยอะเหลือเกินนะเราเนี่ย เออ กินอะไรขนาดนี้
อ่ะ
แน่นอนดิวะ Fill the gap you know fill the gap ยังไงวะ
Fill the gap เหรอ
ก็
อ่ะ
คืออย่างนี้ องค์การอนามัยโลกอ่ะเขาบอกว่าให้กิน5
อืม
ถึง 9ฝ่ามือ กินผักเนี่ยผักผลไม้รวม
อืม
เออ กินถึงปะล่ะ เราอะฮะ
ไม่
เออ
นะ เออ
เออ แล้วมันต้องครบห้าสีด้วยนะเว้ย
อย่าต้องครบห้าสีเลยเหรอวะ
มันไม่ใช่แค่กินถึงนะมันต้องครบห้าสี
<laughs> ผมว่าเลยเจอปะเนี่ยฮะ
<laughs> คล้ายๆ
อ๋อ
Power Ranger แหละ แต่สีมันเก่งคนละแบบไง เข้าใจป่ะมันทำงานคนละแบบ
เออเราไปดิ
อืม สีเขียวมีลูเทอีนลดความเสื่อมจอประสาทตาได้
อ๋อ โห
สีส้มเนี่ยเบต้าแคโรทีน
อ๋อ
เพิ่มภูมิคุ้มกันเว้ย สีแดงเท่หน่อยนึง มีกรดเอลลาจิกไง
อ๋อเอเนจีอื
ป้องกัน เส้นเลือดหัวใจไม่ให้ตีบ
ม
สีขาวอะลิซินเนี่ย
อ่า
ต้านกระดูกพรุนได้ ส่วนสีม่วง มีสารเลสเวอราทอลป้องกันสมองเสื่อม
อู้ อ่ะ
กินเยอะๆเลยเราสีม่วงอะปัญหาเยอะเหลือเกินเนี่ย
สมองเสื่อมแล้วเนี่ยเออ
เออ
เออเออเออ
อืม